GilbertoSilva อดีตกองกลางตัวรับระดับโลกชาวบราซิล ผู้ได้รับฉายาว่า กำแพงที่มองไม่เห็น เขาเป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระ และมีเส้นทางอาชีพที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจอย่างมากครับ GilbertoSilva เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่ลาโกอาดาปราตา ประเทศบราซิล ชีวิตวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทำให้เขาต้องทำงานหนักหลายอย่างเพื่อช่วยครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานของความขยันและวินัยในอาชีพค้าแข้งของเขาครับ หนึ่ง จุดเริ่มต้นและชีวิตที่ต้องสู้ ช่วงชีวิตที่ต้องหยุดเล่นบอลไป เนื่องจากฐานะยากจน กิลเบโตเคยต้องหยุดเล่นฟุตบอลไปชั่วคราว เพื่อไปทำงานเป็นคนงานในโรงงานขนมหวาน และทำงานใช้แรงงานอื่นๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ ซึ่งเขาเคยเล่าว่าช่วงนั้นเขาได้ค่าจ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การกลับมา เขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง และได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของอเมริกามิเนโร โดยเริ่มเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ก่อนจะถูกโยกไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เขาฉายแสงอย่างแท้จริงครับ สอง ความสำเร็จสูงสุดในฟุตบอลโลก สองพันสอง แจ้งเกิดเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นกับแอตเลติโกมิเนโร และถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แชมป์โลก ในทัวร์นาเมนต์นั้นกิมโบโตกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของบราซิล ที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์อย่างโรนัลโด ริวันโด และโรนัลดินโญ เขาทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยปัดกวาดและเชื่อมเกมได้อย่างเงียบๆ แต่มีประสิทธิภาพสูงมาก จนช่วยให้บราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ ห้า ไปครองได้สำเร็จ สาม ตำนานของอาร์เซนอล ยุคไร้พ่าย The Invincibles การย้ายสู่พรีเมียร์ลีก หลังฟุตบอลโลกปี สองพันสอง อาร์เซนอลคว้าตัวเขามาด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์ บทบาทสำคัญ เขาเป็นเหมือนเสาหลักในแผงกองกลางของอาร์แซนเวนเกอร์ ทำงานอย่างหนักในการป้องกันและจ่ายบอลสั้นที่เรียบง่ายแต่แม่นยำอย่างสูงสุด เพื่อให้กองกลางคนอื่นๆ และกองหน้าได้ทำงานในแนวรุกได้อย่างเต็มที่ ความสำเร็จในประวัติศาสตร์ เขาคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของทีมชุดไร้พ่าย The Invincible ในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ซึ่งเป็นทีมที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล สถิติส่วนตัว กินบาโต้เคยทำประตูที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะนั้น โดยใช้เวลาเพียง ยี่สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาที ในเกมที่พบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟน ปี สองพันสอง ฉายา เขาได้รับฉายาว่ากำแพงที่มองไม่เห็น เพราะแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นจุดสนใจ แต่การมีอยู่ของเขาก็ทำให้แนวรับของอาร์เซนอลมั่นคงแข็งแกร่งอย่างยิ่งครับ สี่ อาชีพกับทีมชาติและยุคหลังอาเซนอล ทีมชาติ กิลเบอร์โตรับใช้ทีมชาติบราซิลอย่างยาวนาน รวมทั้งหมด เก้าสิบสาม นัด คว้าแชมป์โคปาอเมริกา และคอนเฟเดเรชันคัพได้อีกอย่างละสองสมัย สโมสรอื่น ๆ หลังจบจากอาร์เซนอลในปี สองพันแปด เขาย้ายไปประสบความสำเร็จกับพานาธิไนกอสในกรีซ คว้าแชมป์ลีกและฟุตบอลถ้วยก่อนจะกลับไปบราซิลกับเกมิโอ และอัตเลติโกมิเนโร และแขวนสตั๊ดใบในปี สองพันสิบห้า ครับ